สวัสดีครับ ผมอิดน้องขำนะครับ ผมร้านพระเครื่องสำเภาทองวันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ มีวัตถุมงคลนะครับของหลวงพ่อมานิตมรชิโนนะครับ พระหลักร้อยพุทธคุณหลักล้านพระพิธีใหญ่ นะครับ ผมเป็นพระพุทธชินราชเอ้ยไม่ใช่ เป็นพระสังฆจายนะครับ หลังยันเถาะนั่นเองนะครับ ผมเป็นของวัดหนองค้อเลยนะครับ ผมเป็นพิมพ์ของวัดหนองค้อ เดี๋ยวก็จะมา เบิร์นเกริ่นนำความรู้กันก่อนนะครับ พระชุดนี้นะ พระชุดนี้ จัดสร้างในปี สองห้าหนึ่ง กว่านะครับ ลงกุในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า อยู่ในพระประจำวันนะครับ ผม เมื่อ สามสิบ ปีที่แล้วนะเขาย้ายพระประจำวันกัน ก็เลยแตกกุออกมานะครับ ผม เดี๋ยวมาดูกัน พระองค์นี้ชำรุดแต่ผมก็ยังเก็บนะครับ ผม เดี๋ยวมาดูกัน มีทั้งลงกุไม่ลงกุนะ นี่เป็นพระพุทธชินราชนะครับ ผม ดูง่าย ครับ ดูง่าย นี่แตกนะครับ แกะตังอิ้วเลย ครับ แกะตังอิ้ว เป็นพระเก่า เป็นพระลึก หลังฝังพลอยนะครับ เป็นเรื่องปกติหลังฝังพลอยของวัดนี้ มีทั้งฝังพลอยไม่ฝังพลอยนะครับ ผม ดูหลังยันเถาะนั่นเองนะครับ แล้วก็มีแบบตะกั่วก็มี นะครับ ผมเป็นเนื้อตะกั่ว โซนเนื้อตะกั่ว แต่นี้เป็นกรุเลยเห็นไหมครับ เป็นคราบกรุเลย นะ อยู่ในกรุนั่นเองนะครับ ผมอยู่ในพระประจำวัน กำลังยันเถาะ ไม่ค่อยมีคนออกมาให้ความรู้แบบนี้กันนะครับ แต่ผมอยากทำไว้ให้ ให้ศึกษากันนะครับ เป็นวัตถุมงคลที่น่าเล่นอีก โคตรเกจิปลุกเสกจริงๆนะครับ ผม แล้วโคตรเกจิเลย พระพิธีใหญ่นะครับ ผม พระพิธีใหญ่ ยอดฮิตติดชาร์ต หลวงพ่อดังๆในยุคปีหนึ่งกว่า ครับ รู้เรื่องนะครับ ผมพระชุดนี้ หาโคตรยากเลยครับพิมพ์นี้ <laughs> ผมได้มาไม่กี่องค์เองนะครับ ตั้งแต่เก็บมาผมเก็บมาตั้งแต่ สิบ สิบ สิบหก สิบห้า สิบหกนะครับ ก่อนเล่นพระอีกนะ เพราะเราเล่นพระไม่เป็น แต่รู้ว่าวันเนี้ยวัดหนองค้อพ่อให้แล้วก็เก็บพยายามศึกษาเก็บอะไรไปเรื่อยนะครับผม เดี๋ยวมาเจอกันในคลิปต่อๆไปในพิมพ์ต่อๆไป โอ้โห จับไปแตกเลย โอเคนะครับผม ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดติดตาม กดมันทุกอย่างไปเลยนะครับผมนะ เพื่อรับข้อมูลข่าวสารดีๆกันต่อไป ก็ สำหรับวันนี้ก็เจอกันคลิปหน้าแล้วกัน สวัสดีครับ